าน อันนี้เป็นแอดมินจากช่องนานาจิตตานะครับ วันนี้แอดจะมาพูดเรื่องเขื่อนแม่กวเขื่อนแม่กวงกันหน่อย นี่นะครับ ตอนนี้แอดอยู่ที่เขื่อนแม่กวง พอดีว่าแอดมินได้มีโอกาสได้ขึ้นมาอยู่ที่เชียงใหม่ มาท่องเที่ยวก็เลยมาสำรวจดูหลายๆอย่าง นานทีจะได้ขึ้นมาที่นี่นะครับ ที่นี่คือเขื่อนแม่กวง เขื่อนที่อยู่ใกล้กับเชียงใหม่ มากที่สุด ที่เชียงใหม่นะครับ จะมีอยู่สองเขื่อน คือมีเขื่อนแม่งัดกับเขื่อนแม่กวงนะครับ เขื่อนเนี้ยระยะขจัดห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร ไม่ไกลเลยเนอะคำว่าระยะขจัดก็คือว่าจากเขื่อนแม่เกืองแม่กวงอะตรงไปเลย ตรงแบบไม่ต้องสนใจถนนอะไรเงี้ย จะห่างแค่ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร เขื่อนเนี้ยจะสร้างตั้งแต่สมัยของเจ้าราชภาคินัยนะครับ ปี สองสี่เจ็ดแปด คือตอนนั้นน่ะคือพระเจ้าองค์บวรเดชเนี่ย สองสี่เจ็ดสอง เนี่ยได้สร้างฝายทดลองก่อน แล้วเจ้าราชภาคินัยเนี่ยตอน สองสี่เจ็ดแปด ได้สร้างฝายจริงขึ้นมา ตอนนี้แบบจริงจังเลยเพื่อให้ชาวเชียงใหม่เนี่ยได้มีน้ำใช้กัน แต่แล้วพอปี สองสี่เก้าเก้า เนี่ยฝายเกิดการชำรุด มีการซ่อมแซมกันยกใหญ่เลย แล้วพอเข้าถึงปีพศสองห้าหนึ่งเก้า เนี่ยในหลวงรัชกาลที่เก้า ก็ได้มาสำรวจและริเริ่มสร้างเขื่อนแม่กวงกัน นี่ครับ เขื่อนนี้เนี่ยจะมีระดับน้ำทะเลสูงถึง สามร้อยหกสิบ กิโลเมตร เอ้ย สามร้อยหกสิบ เมตร ที่เชียงใหม่เนี่ยจะมา สามร้อยสิบ ก็คือว่าสูงกว่าตัวเมืองเชียงใหม่ถึง ห้าสิบ เมตรเลย ก็ค่อนข้างเยอะนะ <laughs> ที่แอดมาเพราะว่า อืม เผื่อมันเกิดเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ยมันก็ ตรงนี้ถ้าเราได้ดูแผนที่มันจะตัดตรงไปเชียงใหม่ค่อนข้างง่าย แต่ว่ามันจะมีพวกสันเขื่อนต่างๆด้วยพวกสันทรายเอออะไรเงี้ยพอดีมีเจ้าหน้าที่มานะครับ ดังนั้นถ้าเกิดใครจะมาอยู่เชียงใหม่ก็อาจจะต้องดูทิศทางน้ำทิศทางลมหน่อย เผื่อว่าเกิดอะไรขึ้น เขื่อนที่นี่ ถามว่าอันตรายมันเยอะไหม เขาก็มีมาตรฐานเขาอยู่นะครับ แต่ก็อย่างที่รู้กันว่าถ้าเกิดมันเกิดเหตุอะไรขึ้นมา เราดูทางน้ำนิดนึง ว่ามันเป็นอะไรยังไงบ้าง แต่ไม่ได้พูดให้กังวลนะ แต่ว่าคนเราจะซื้อบ้านซื้อที่อะไรทั้งทีเนี่ย มันก็ต้องดูดูกันหน่อย อันนี้แอร์พูดสำหรับคนที่ต้องการซื้อที่เพื่อหลบภัยพิบัตินะครับ อย่างตัวแอร์เนี่ย แอร์ก็มอง แอร์กำลังหาที่อยู่เหมือนกันว่าแอร์จะซื้อที่ไหนอยู่นอกจากกรุงเทพเนอะ ซึ่งมองดูมองมองดูแล้วเชียงใหม่ก็เป็นที่ที่แอร์ชอบมาก เพราะว่าแต่เดิมก็ ตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้ว เราก็เออดูที่เชียงใหม่มันมีอะไรยังไงบ้าง มันก็มีหนังมีอะไรชีวิตมันค่อนข้าง slow life แล้วพอมาสมัยนี้ สถานที่ต่างๆเนี่ยมันก็เริ่มเจริญขึ้น ด้วยความที่เราก็โตเป็นคนเมืองที่นี่ก็เจริญระดับหนึ่งเลย ทำให้เราสามารถใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ได้ก่อน เกิดเหตุไม่คาดฝัน อย่างสบายๆนะครับ ยังไงถ้าเกิดใครจะซื้อที่ที่เชียงใหม่แล้ว ก็ต้องดูทิศทางน้ำทิศทางลมด้วย พอเท่าที่แอดดูเอาพูดตรงว่าตอนนี้ ลองขับสำรวจดู ถ้าเกิดเขื่อนนี้เกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย แอดว่าถึงนะตัวเมืองอะ ขนาดแค่ฝนตกแม่ปงแม่ปิงอะไรอย่างเงี้ยยังไม่เหลือเลยอะ แม่น้ำแม่ปิงเอยอะไรเอยยังไม่ยังโดนเลย แต่ที่ตรงเนี้ยโอ้โห มันมันไหลไปไกลเลยอะ <laughs> อ่ะถ้าใครจะซื้อที่อะไรกันใช่ไหมเขาดูดูกันหน่อยนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากพอดีแวะมาที่เชียงใหม่ก็เลยเปิดให้ดู แอร์กำลังหาทำเลอยู่ ไงขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามาดูไลฟ์ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ